ISUZU D-MAX All New X Series สี่ประตูคันนี้บอกเลยว่าราคาหลักล้านนะครับผมขายแค่หลักแสนจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู รถสวยๆปีใหม่ๆซึ่งเป็นรถราคาหลักล้านบาทนะครับผมเกือบล้านนะแต่ผมมาขายเพียงหลักแสนนะครับนั่นก็คือ ISUZU D-MAX All New X Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Ddi นะครับคันนี้จะสวยขนาดไหนตามผมมาชมเลยครับมา เรามาเริ่มกันที่ตัวรถกันเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นสีขาวนะครับผมสีขาวเดิมนะครับสวยมากคันนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมส่องสว่างได้ไกลและสวยนะครับ มา ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับโลโก้ Isuzu สีแดงอ่ะสวยงามจริงๆนะครับผมอ่ะด้านบนจะมีคาดของเขาผมเป็นคาดสีเทาตัดกับสีขาวบนฝากระโปรงนี้นี่ก็คือ X Series ต้องเป็นแบบนี้ครับอืม มีให้ครบนะครับ ชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตรอบคันสวยมากครับคันนี้บอกเลยว่าหน้าเขาอย่างหล่อเลย ใครได้ไปขับนี่หล่อแน่นอนนะครับผม มา เรามาดูกันที่ด้านข้างกันหน่อยนะครับผมนะ ด้านข้างซึ่งผมบอกเลยว่าพิเศษสุดๆคันนี้บอกเลยนะครับแถมไปเลยครับล้อแม็กนะครับผม ล้อแม็กเวลสวยมากคันนี้บอกเลยว่าล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผม ฝาครอบเบรกสีฟ้าน็อตสีฟ้าแถมให้สวยงามนะครับ มามาดูกันที่ด้านข้างอีกสักนิดนึงนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับผมอ่ามาที่ด้านข้างตรงนี้จะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับผมสเกิร์ตรอบคันสวยมากเป็นสี่ประตูนะคันนี้ ใครได้ไปเนี่ยโอ้รับสาวๆนี่ หายห่วงนะครับผมหล่อแน่นอนมาด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับล้อแม็กแถมให้นะครับผม แม็กใหม่ยางใหม่เป็นล้อเวลนะครับผมอ่ะ เรามาที่ด้านด้านหลังกันหน่อยครับผมด้านหลังก็จะมีไฟท้ายเดิมโรงงานครับผมสติ๊กเกอร์ อ่าเป็น Isuzu D-Max นะครับผมฝากระโปรงเอ่อฝาท้ายก็ยังใหม่ยังเดิมเลยนะครับมีคาดตรงฝาท้ายตรงนี้นะครับผม อ่า X Series ต้องมีมีคาดมีสเกิร์ตรอบคันด้านหลังสวยงามนะครับมีกล้องถอยหลังให้อยู่ตรงมือเปิดฝาท้ายครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ แม็กไลเนอร์ อ่า แม็กไลเนอร์นี่ผมบอกเลยว่าใหม่มากนะครับผมเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ส่วนมากใช้วิ่งนะครับผมไม่ค่อยได้ขนของอะไรมากมายนะครับ อืมโอเคเลยนะครับผม สวยเลยคันนี้ เรามาดูกันที่ด้านในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับผม โอเคเรามาดูกันที่ภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับผมซึ่งภายในห้องโดยสารนะครับคุมโทนเลยสีดำคุมโทนนะครับผมสวยมากนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปุ่มกดลดเสียงเพิ่มเสียงโทรออกรับสายอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมอ่า ส่วนหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมเล่นได้หมดแล้วครับ ผ่าน YouTube เอ่อผ่านบลูทูธได้นะครับผม อาร์ค ยู เอส บี มีให้ครับ แอร์ปรับ manual นะครับผมอ่าแอร์เย็นแน่นอนคันนี้เลขไมล์ครับเรามาดูกันที่เลขไมล์ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับผม ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น ซึ่งเป็นรถที่ใหม่มากๆเลยนะครับคันนี้ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงเลย นะครับระบบความปลอดภัยเขาดีมากนะครับ หน้าจอนี้เป็น Apple CarPlay นะครับผมเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับผมแล้วก็หน้าจอนี้สามารถดูกล้องถอยหลังได้เลยเราถอยหลังเราดูที่หน้าจอครับสะดวกสบายใช้งาน เบาะครับผมมาที่เบาะเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เป็นเบาะผ้าคาดแดงนะครับผมคาดแดงโทนสีดำตัดเข้ากันนะครับก็สวยปรับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับเพราะว่าเป็นกระจกเป็นสี่ประตูนะครับผมอ่าโอเคเรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยครับ เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผมซึ่งเครื่องยนต์คันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power นะครับแน่นอนว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนรุ่นนี้นิยมกันมากในกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มบุคคลทำงานทั่วไปนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเป็นเครื่องเดิมๆไม่เคยตกแต่งอะไรมาทั้งสิ้นไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่มีแน่นอนเราผ่านการตรวจสอบจากขนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คานหน้าอ่ะ สวยมากนะครับคานหน้าเนี่ยบอกเลยเดิมหมดเลยนะครับไม่มีการขันน็อตสักตัวเลยครับผมน็อตยังอยู่ครบนะครับส่วนแผ่นเพจก็ยัง สติกเกอร์ก็ยังอยู่เลยครับผมนี่บอกเลยว่าใหม่มากๆแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ เส้นสายฝากระโปรงนะเรามาดูกันหน่อยนะครับผมเส้นสายฝากระโปรงเนี่ยเรียบเนียนนะครับเม็ดอาร์ค รูกลมรูเหลี่ยมอยู่หมดนะครับไม่มีการขันน็อตทั้งทั้งสิ้นเลยนะครับผมแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับ เดิมหมดอันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ใครได้ไปนี่ขี่ยาวๆเลยนะครับผมคันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Ddi X Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นรถสี่ประตูสีขาวคันนี้นะครับบอกเลยว่าออกรถฟรีดาวนะครับผมออกรถฟรีดาวแถมไปเลยล้อแม็กนะครับสเกิร์ตรอบคันรถสวยมากนะครับคันนี้คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาค่างวดเบาๆเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทครับผม หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมจัดให้คือฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับผมผมจัดให้เลยนะ โอเคนะครับคันนี้ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ผมครับยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายและให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอบคุณครับ